ก็มาอยู่กันใน part ที่ 3 กันแล้วนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กัน กับ Shadow Fight 3 อีกเช่นเคยนะฮะ part ก่อนเราไป สู้ เราไปดวลกับคน มาใช่ไหมเจอแต่คนจีนเนาะ เจออะไรไม่เจออะไรเลย part นี้เราจะใช้ดาบนี้กันนะครับผม ก็เท่อยู่ ก็แบบตึงๆอยู่นะ อัปเกรดก่อนสวยงาม แล้วก็อัปเกรดเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวขอดูอะไรพวกนี้ก่อน มันขึ้นอะไรเยอะแยะเนี่ยผม ไม่ได้เข้ามาดูเลย เฮ้ยอาวุธ ขวานี่เดี๋ยวเราค่อยใช้เนาะวันนี้เราจะใช้ดาบ อะไรวะ ดาบเหล็ก ก็ ชุดก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เนาะแต่ก็พอดวลได้อะนะ ก็ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดวลกันเลย โอเคเราก็เจอไอ้ดำ อุ๊ยเกินไปเปล่า เกินไปนะ เกินไป ชิดแม่โคตรแรง ดาบนี้โคตรแรงอ่ะ เกินไป มาดิครับ อุ๊ย อุ๊ย อะไรนักหนาพี่ชาย ตายฮะ โอ้โห เราก็ชนะหนึ่งคนไปแบบชิวๆ ก็มาได้คะแนนมา386แล้วนะครับผม ไม่รู้จะขึ้น แรง3ได้หรือเปล่า ก็ถ้าขึ้นได้ก็ขึ้นนะเนาะ เอาละฮะเราก็เจอโอ้แต้ม420อู้ โหดเหมือนกันนะเนี่ย หัวแตก อุ้ยเกินไปเปล่าพี่ชาย อุ้ย อุ้ย จะทิ้งดาวกระจายใส่พี่หรอ นานเกินไปนะ ต้องแบบ ปล่อยไวๆอ่ะ ถ้าจะจัดการพี่ได้ต้องปล่อยไวๆให้นุ่ม โอ้อะไรหรอลมแดด ใส่ชุดก่อนแล้วร้อนตายวาย แล้วก็ได้คะแนนมา410แล้วนะฮะอีก200กว่า เราจะขึ้นได้ไหม ว่า part นี้ไม่น่าจะถึงเนาะมันต้องสู้ไปเรื่อยๆ420โหดอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะใช้อาวุธอะไรมาปราบเรา โอ้โหหอกชาด้วย หัวแตก หัวแตกไปเลยครับ อุ้ยอุ้ยขากู ชิดเก้ เอือ หัวแตกไปเลยครับ แทงไข่กูทำไมเงี้ยเมื่อกี้ เปิดมาก็ยันเลยเปิดมาก็ส้นตีนมาหัด ปลาไหล ต่างคนต่างแลกกัน ชิดเค ตึงเหมือนกันนะเนี่ย431เพิ่มมาอีกนี้ก็ได้พี่ชาย ได้มาอีก50เพชร ตอนนี้มี107โอ้โห เปิดกล่องกันนะฮะ ได้อะไรบ้าง ขอดีๆแล้วกันนะ เสื้อโอ้โหโอ้โห โอ้โห เพื่อ กูเปิดเอาเพื่อ แล้วก็มาต่อกันเลยนะฮะ มันต้องคะแนนแบบนี้ดิ HK ตึงว่ะ ตึงซะว่ะ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าตานี้ อืม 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 อย่าปล่อยพลังใส่พี่ไอ้หนุ่ม เอาสันดาบไปแดกไป ต่อกันยกสองนะฮะ ตูบ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวตูอืออือ อือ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  อืออือ อือ บอกแล้ว ถึงดาบจะไม่คมแต่ฟาดที มีกระดูกหักบ้างอะครับ470แล้ว โอ้ย ทำไมมันได้คะแนนน้อยจังเลย เอาสัก500คะแนนเนี่ย อย่าเอาคะแนนให้ถึง500เลย อือ อือ อืออุ้ย เนี่ย หอกมันขี้โกงอ่ะมันตีโคตรไกล อย่าครับอย่าครับ จะกระโดดไปไหนครับ ผมจะไม่เล่นต่อเนาะถึง3 part พอ ก็จบละเดี๋ยว ผมจะเปลี่ยนเกมบ้างเกมนี้แบบ มันไม่ค่อยมีอะไรทำแค่สู้กันไปแค่เนี้ย สวย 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 ต้องแบบนี้สิ21เหรียญ141โอเคมาอีกสักตาหนึ่ง เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปอีกสักตาหนึ่ง ขอดูภารกิจก่อน ได้รับกุญแจ ขาดอีก2ดอกเนี้ยจะไขได้แล้ว ใช้เพชรเลยแล้วกัน ได้อะไรฮะ หีบหายากด้วย ปิงหมวกโคตรกาก อือหืออือหืออือหือ อือหือ เพื่อ เพื่ออะไรครับฮัลโหล เราก็อีกตาหนึ่งตาสุดท้ายละทีนี้ ผมว่าน่าจะขึ้นแล้วนะ ถ้าไม่ขึ้นก็อีกตาหนึ่งหวังว่า น่าจะไม่ขึ้นอะ ยัง 489 อยู่เลย เชโดชื่อดาบใหม่วะ เชด ดาบใหม่ดาบอะไรก็มาเถอะจะโหดไปกว่าดาบ จะโหดกว่าดาบนี้ได้ยังไง โอ้โหยึดแม่ อือหือดาบอะไรวะนั่นน่ะ เฮ็ดเค skill โคตรโหด กระโดดยิง ไม่ใช่ กระโดดทุบ หยุดดาบพี่ไม่ได้หรอกไอ้หนุ่ม จะแอบลอยหลังพี่เหรอ มันมีง่ายนะ ได้ยัง500โอเค skill อะไรเมื่อกี้ โอเคภารกิจเราก็ถึงที่เรียบร้อยนะฮะ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ part หน้านะฮะ บ๊ายบาย